วันนี้หมอมีเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ เป็นชาวเกาหลีใต้ครับ เธอคลั่งไคล้การทำศัลยกรรมมาก เพียงเพราะว่าต้องการใบหน้าที่สวยและเต่งตึงนะครับ แต่เธอเลือกใช้วิธีการที่ผิดทางการแพทย์ครับ ดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า Hang Mioku เธอเป็นอดีตนางแบบชาวเกาหลีใต้ ที่เคยมีชื่อเสียงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ เรื่องราวของเธอกลายเป็นที่รู้จักทั่วโลกจากการที่ใบหน้าของเธอนั้นผิดรูปเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่ากลัว เธอเริ่มทำศัลยกรรมครั้งแรกตอนอายุ ยี่สิบแปด ปี จากนั้นย้ายไปอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ ทำศัลยกรรมอีกต่อเนื่องเลยที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ นับครั้งไม่ถ้วนเลย เธอคลั่งไคล้การที่จะมีผิวหน้าที่นุ่มเนียนแล้วก็สวย สุดท้ายครับ เมื่อศัลยแพทย์ปฏิเสธที่จะทำการผ่าตัดเพิ่มเติมให้กับเธอนะครับ เธอจึงตัดสินใจฉีดซิลิโคนเองนะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดมืดเข้าสู่ใบหน้าของเธอ แต่หลังจากที่ซิลิโคนหมดครับ แล้วก็เธอหาซื้อซิลิโคนไม่ได้นะครับ เธอจึงตัดสินใจใช้น้ำมันพืชครับ เป็นน้ำมันพืชที่เราใช้ตามบ้านนะครับ ฉีดเข้าไปบนใบหน้าของเธอทำให้เกิดอันตรายทางการแพทย์ และมีความน่ากลัวเป็นอย่างมากครับ ใบหน้าของเธอนั้นเสียรูปไปอย่างชัดเจนนะครับ หลังจากที่เธอฉีดน้ำมันพืชเข้าไปบนใบหน้าครับ เคสนี้กลายเป็นเคสตัวอย่างที่เรียกได้ว่าเสพติดศัลยกรรม แล้วก็ใช้วิธีที่ผิดด้วยนะครับ จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับ เป็นเพราะว่าเธออยากมีผิวหน้าที่เต่งตึงสวยงาม ซึ่งทางการแพทย์เรามีวิธีนะครับที่สามารถทำให้ผิวหน้าเต่งตึงสวยงามได้ และถูกต้องตามหลักการแพทย์ด้วย